แฟนเก่าเปรียบเสมือนแก้วแตก อย่าไปเก็บมาแดกให้มันบาดปาก
อ๋อ ทีมงาน ทีมงาน
โจ๊ะกันสนั่นกรุงนะครับ วันนี้แนวเพลงก็จะอับ ผมจะไม่ร้องเพลงช้าแล้ว เพราะว่าคนชอบเอาผมไปโยงมากเลย เอาจริงๆ เมื่อคืนนี้คุยกับน้องอยู่ โอ้ อ้ายร้องเพลงหยังกะถืกเขาเอาไปโยงเบิดว่าน้อง กูบ่เป็นโตของตัวเองชิบหายเลย ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้คอมเมนต์ชมก็ดีอยู่ แต่ผมกลัวทัวร์ลงผมนี่ <laughs> คือเรารักกันดีนะครับ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันมาตั้งแต่ยังไม่มีกระแสเลย เราก็อยู่กันแบบนี้แหละ เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
ใช่
นะครับ ใครผิดใครพลาดเราก็ให้กำลังใจกันไป
น้องสุขเราก็สุข น้องทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยเช่นกัน
ครับ อายุมันเป็นแค่ตัวเลขแหละ ปัจจุบันถ้าสะดือตรงกันความสัมพันธ์มันอยู่ตรงนั้น <laughs> เฮ้ย ถืกใจคักเนาะ เดี๋ยวเด้อ แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่มันย้ายจากหัวใจลงไปอยู่ส้นตีนไอ้สัส ยังไงก็ขอบคุณอดีต ขอบคุณประสบการณ์แย่ๆ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเจอรักที่ดี ถ้ามีรักที่ดีแล้ว รักษามันไว้ให้ดีนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่มีหมาตัวไหนคาบของของคุณไปแดก นอกจากของของคุณทำตัวเป็นอาหารหมาซะเอง ความรักที่บริสุทธิ์ก็คือ เป็นความรักที่ไม่ต้องการที่จะครอบครองแต่เพียงคนเดียวครับ คือความรักที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนที่เรารักสุดหัวใจเสมอ ในเมื่อเขามีหนทางที่ดีกว่า เราควรที่จะซัพพอร์ตเขาก็คือ you let's go จงไปตามหาความฝันของคุณ จงไปกับคนที่คุณคิดว่าใช่ จงไปให้เจอเส้นทางที่ดี เป้าหมายที่ดี และในวันหนึ่ง ถ้าคุณผิดหวังกับคนที่คุณไปด้วย ไอ้ฆาตกรคนนี้จะรอคุณอยู่เสมอครับ เอาอนาคต